ถัดมาที่อาจารย์ยังไม่พูดถึงก็คือเรื่องของอำนาจในการต่อรองของซัพพลายเออร์นะคะซัพพลายเออร์ก็คือผู้ที่ขายวัตถุดิบให้กับเราขายสินค้าให้กับเราถ้าซัพพลายเออร์มีน้อยนะคะอาจารย์ใช้คำนี้ถ้าซัพพลายเออร์มีน้อยแสดงว่าเราต้องง้อเขาถูกไหมคะเขาก็มีอำนาจในการต่อรองแต่ถ้าซัพพลายเออร์มีจำนวนมากเราไปหาซื้อจากใครก็ได้แสดงว่าซัพพลายเออร์มีอำนาจในการต่อรองน้อยนั่นเองถ้ามีมากก็ต่อรองเขาก็ต่อรองเราได้ดีกว่าเราก็แพ้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นโอกาสและอุปสรรคในการที่เราจะเข้าไปพิจารณาในเครื่องมือที่3ก็คือเป็นการวิเคราะห์คู่แข่งขันแต่ตรงนี้เราจะเจาะจาก Five Force เมื่อกี้เรามีการวิเคราะห์อุตสาหกรรมการแข่งขันแล้วเราก็พูดไปถึงว่าต้องมีการวิเคราะห์คู่แข่งขันไปแล้วแต่ตรงนี้จะมาเจาะเปรียบเทียบเลยค่ะว่าคู่แข่งขันผลิตสินค้าแล้วอะไรที่มันดีกว่าเราบ้างเราเรียกว่าตำแหน่งทางการตลาดสมมติว่าถ้าอาจารย์ถามผู้เรียนในวันนี้นะคะแล้วผู้เรียนลองตอบในใจก็ได้ว่าถ้าอาจารย์ถามถึงว่าเอ๊ะเนี่ยปัจจุบันท่านใช้แชมพูยี่ห้ออะไรกันอยู่ลองนับนิ้วดูก็ได้เราใช้แชมพูมาหลายยี่ห้อมากแล้วเราก็อาจจะเหลือแค่ 2-3 ยี่ห้อเองแล้วลองถามตัวเองดูว่ายี่ห้อแชมพูนั้นๆเนี่ยมีจุดเด่นอะไรทำไมเราถึงใช้เช่นหอมเช่นทำให้ผมสลวยเช่นทำให้ไม่มีรังแคนะเช่นทำให้ผมดกแสดงว่าคำเหล่านี้คือตำแหน่งทางการตลาดที่มันสร้างขึ้นมาแล้วทำให้ไปอยู่ในใจของลูกค้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเลยก็คือว่าต้องหาตำแหน่งทางการตลาดที่แข่งขันได้แล้วต้องไปเบียดตลาดได้เพราะฉะนั้นเราก็ลองไปดูค่ะว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราจะทำการศึกษาที่เราจะทำการขายสินค้ายังมีช่องว่างอะไรให้เราเบียดเข้าไปบ้างเช่นอาจจะเป็นสินค้าแชมพูประเภทออร์แกนิกก็ได้ในปัจจุบันคนก็อาจจะตระหนักถึงเรื่องของโรคร้ายโรคมะเร็งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่เราใช้สินค้าหลากหลายนะที่มันมีสารเคมีลูกค้าอาจจะอยากเลี่ยงสารเคมีเราก็ไปทำแชมพูที่มันเป็นออร์แกนิกขึ้นมาก็จะกลายเป็นตำแหน่งทางการตลาดของเราได้เช่นเดียวกันถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้แล้วเราก็อาจจะบอกว่าอยู่ๆแล้วจะผลีผลามเข้าไปขายเลยไหมต้องไปศึกษาดูก่อนว่าตลาดแชมพูออร์แกนิกมันมีขนาดตลาดใหญ่เล็กแค่ไหนมันมีโอกาสที่จะเติบโตไหมถ้ามันมีโอกาสที่จะเติบโตเราก็ไปต่อได้ถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดมาดูรายละเอียดของการเขียนแผนในส่วนที่3ในส่วนที่3ก็คือเป็นเรื่องของบริษัทและข้อเสนอเชิงคุณค่าค่ะเวลาที่เราพูดถึงตัวบริษัทแสดงว่าต้องรู้ตัวนะว่าเราทำอะไรอยู่เรามีความสามารถอะไรบ้างเพราะฉะนั้นข้อเสนอเชิงคุณค่าตัวนี้เนี่ยหมายความว่าให้เราลองไปดูว่าเรามีข้อเสนอเชิงคุณค่าอะไรเหมือนที่อาจารย์พูดไปว่าข้อเสนอเชิงคุณค่าคือสิ่งที่ลูกค้ารับรู้แล้วลูกค้าเห็นค่าเห็นประโยชน์ของมันแล้วก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะคะบางครั้งเขาจะเรียกข้อเสนอเชิงคุณค่านี้ว่าเป็น unique selling point หรือ USP บริษัทส่วนใหญ่ยังเรียกคำนี้อยู่นะคะเราก็จะเห็นว่านี่คือเอกลักษณ์ที่สำคัญ คราวนี้เราจะไปหาตรงนี้ได้ยังไงว่าเราจะเสนออะไร เราก็ต้องเริ่มก่อนว่าบริษัทเราทำอะไร เราเก่งเรื่องอะไร เรามีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์อย่างไร เรามีพันธกิจ เรามีวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วเราถึงจะลงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เราอยากจะขาย เมื่อกี้อาจารย์วิเคราะห์มาแล้วว่าลูกค้าอยากได้แชมพูออร์แกนิก แสดงว่าอาจารย์ก็ต้องมาเขียนรายละเอียดของตัวสินค้าแล้วว่าแชมพูของอาจารย์เนี่ยจะต้องมีสารสกัดอะไรบ้าง อาจารย์ต้องไปสั่งซื้อสินค้ามาจากที่ไหน ส่วนใหญ่สารสกัดที่มันเป็นออร์แกนิกอาจจะต้องสั่งมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะ และมันก็จะมีตัวต้นทุนที่เกิดขึ้นนะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเราจะทำไหวไหม พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่อาจารย์เรียกว่าเป็นเรื่องของการที่เราไปเข้าใจบริษัทของเรา แล้วก็ข้อเสนอเชิงคุณค่า แต่สิ่งที่สำคัญมีคำหนึ่งที่สำคัญคือข้อได้เปรียบในการแข่งขัน เวลาเราพูดถึงข้อได้เปรียบในการแข่งขันในที่นี้หมายความว่าเราต้องมีอะไรที่เราเก่งกว่าคู่แข่งขัน มีอะไรที่เราทำได้ดีกว่าคู่แข่งขัน แล้วคู่แข่งขันอาจจะยังลอกเลียนแบบเราไม่ได้ยังตามเราไม่ทันแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะตามไม่ทันเลยนะ เราก็ต้องเหมือนพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องพยายามที่จะทำให้ข้อได้เปรียบเนี่ยอยู่กับเราตลอดไป อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นเหมือนบริษัทฟูจิเนี่ย สมัยก่อนเขาก็จะบอกว่าเราก็รับรู้เขาว่าเขาขายฟิล์มขายกล้องถูกไหมคะ แต่ในปัจจุบันฟิล์มเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่นิยม เนื่องจากว่ามันมีเกิดการ disrupt ขึ้นมาเป็นกล้องดิจิตอลขึ้นมา แต่ฟูจิฟิล์มเองเนี่ยเขามีความเก่งหรือข้อได้เปรียบในการแข่งขันคือทำเลนส์กับทำสีใช่ไหมฟิล์มก็คือสีนั่นแหละเขาก็เลยไปเอาข้อได้เปรียบความเก่งของตนเองเนี่ยเข้าสู่วงการแพทย์นะคะ ก็ไปทำสีทำกล้องที่สำหรับผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปในร่างกายมนุษย์ รวมไปถึงเรื่องของการที่ใช้สีฉีดเข้าไปเพื่อตรวจร่างกายให้ละเอียดนะคะ หรือเหมือนที่เราเรียกว่าไปทำ MRI ไปตรวจฉีดสีอะไรนั่นแหละ เขาก็ไปทำ part นั้นขึ้นมา แล้วทำให้หมอเนี่ยสามารถที่จะรักษาหรือว่าเห็นภายในของคนไข้ได้ชัดเจนงั้นเราก็จะเห็นว่านี่คือข้อได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วทำให้บริษัทที่อาจจะดูน่าจะไปไม่ไหวพลิกผันทำให้เป็นบริษัทที่เติบโตขึ้นมาได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อาจารย์เรียกว่าข้อได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วก็สามารถที่จะเอาข้อได้เปรียบเหล่านี้ไปทำสินค้าไปทำรายละเอียดของผลิตภัณฑ์และบริการที่ขายให้กับลูกค้ากลุ่มอื่นๆต่อไป เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้บริษัทต้องทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่เรื่องของตัวกลยุทธ์เห็นไหมคะ กลยุทธ์เราก็จะคุยกันว่าเนี่ยเราจะเลือกกลยุทธ์แบบที่เป็นผู้นำด้านต้นทุนไหมหรือความแตกต่างหรือ niche ถ้าเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างของบริษัทฟูจิถือว่าเอาเรื่องของความแตกต่างความเก่งของตนเองขึ้นมาทำแต่ตอนเริ่มแรกอาจจะมองว่าอ๋อมันเป็นตลาด niche ไหม niche เพราะอะไรคะเพราะมันเป็นตลาดเล็กอยู่ในวงการแพทย์แต่พวกเราหารู้ไหมในวงการแพทย์เนี่ยมันใหญ่มากนะทั่วโลกเนี่ยนะสามารถที่จะขยายนะเป็น segment ใหญ่ๆเป็นตลาดใหญ่ๆได้เราก็เลือกกลยุทธ์ที่มีความแตกต่างแล้วเจาะเข้ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ตรงกับความต้องการของเขาก็ทำให้ตลาดเติบโตได้ ถ้าเห็นแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นเลยใช่ไหมคะจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคของเราคือใครถ้าอาจารย์เล่ามาเนี่ยตอนเริ่มแรกโอ้โหฟูจิก็บอกโอ้โหอุปสรรคตายแล้วขายฟิล์มไม่ได้แล้วนะจุดอ่อนของเราก็มีนะเราจะไปขายของให้กับใครยอดขายไม่มีละนะคะแต่พอเราพลิกปุ๊บเรามีจุดแข็งและโอกาสขึ้นมาทันทีถูกไหมคะพอเราทำแบบนี้ได้ปุ๊บเราก็จะมาทำเรื่องของส่วนผสมทางการตลาดหรือที่เรียกว่า Marketing Mix ในเรื่องของ 4P ก็คือตัว Product เมื่อกี้ที่อาจารย์เล่าไปแล้วนะ Fuji ก็สามารถที่จะมาทำเครื่องมือแพทย์ได้ใช่ไหมคะแล้วยังกลับเข้าสู่ตลาด Consumer Product ได้ก็คือยังมาขายกล้องให้กับลูกค้าที่เป็น End User แบบเราๆก็ยังทำอยู่ก็ทำธุรกิจหลากหลายมากนี่คือตัว Product ส่วน Price ก็คือราคาถูกไหมก็ต้องมาตั้งราคาให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นไงคะถ้าเราขายให้วงการแพทย์เราจะมาเปิดช็อปไหมเปิดร้านค้าไหมเราคงไม่ต้องเปิดร้านค้าแล้วใช่ไหมคะเราต้องใช้พนักงานขายวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วไปเสนอขายมันวิธีการในการขายก็จะแตกต่างกันช่องทางในการจัดจำหน่ายก็ไม่เหมือนกันนะคะวิธีการส่งเสริมการตลาดหรือการโฆษณาหรือการให้ข้อมูลข่าวสารก็แตกต่างกันไปโดยที่เราไม่จำเป็นต้องโฆษณาถ้าเราทำธุรกิจที่เข้าสู่โรงพยาบาลนะเราก็ใช้พนักงานขายเข้าไปเลยค่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราเรียกว่าขั้นที่3ที่เราจะต้องไปเขียนเกี่ยวกับบริษัทและข้อเสนอเชิงคุณค่านะคะเพราะฉะนั้นพอเราเขียนมาถึงตรงนี้แล้วนะแผนลำดับถัดไปก็คือเป็นเรื่องของแผนการดำเนินงานแผนการดำเนินงานแปลว่าอะไรแผนการดำเนินงานก็หมายความว่าเป็นเรื่องของการจัดการทรัพยากรวัตถุดิบแสดงว่าถ้าเราชัดเจนเราก็ต้องไปดูว่าเราต้องสั่งซื้อวัตถุดิบจากที่ไหนถูกไหมคะหรือทรัพยากรที่เราต้องใช้เม็ดเงินเราต้องใช้เท่าไหร่นะคะทรัพยากรบุคลากรหรือตัวบุคคลที่เราจะใช้เป็นอย่างไร part นี้ต้องวางแผนอย่างดีเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆเวลาที่วางแผนการจัดการทรัพยากรหรือวัตถุดิบเนี่ยจะต้องติดต่อกับฝ่ายขายหรือฝ่ายซัพพลายเออร์ที่ขายวัตถุดิบให้กับเราแล้วต้องทำให้เขาส่งของเข้าตรงเวลาตามที่เราต้องการหรือในปริมาณที่เราต้องการเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ามีอยู่ยุคนึงก็พูดถึงเรื่องของ just in time ขึ้นมาเพราะว่าจะต้องให้ส่งวัตถุดิบตรงเวลาเพื่อที่จะได้เข้าสู่กระบวนการผลิตได้ตรงมันก็จะสามารถที่จะควบคุมต้นทุนแล้วก็ปริมาณของสินค้าที่มีเพียงพอสำหรับขายได้ใช่ไหมคะพอผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่เรื่องของการเก็บสินค้าเนาะเราก็เรียกว่าสินค้าคงคลังคลังสินค้าที่เราจะต้องมีการกระจายสินค้าไปสต็อกไว้เพื่อพร้อมขายแล้วก็มีเรื่องของระบบของการจัดส่งพวกนี้ก็เป็นแผนทั้งหมดที่เราพูดกัน